ผมกับลินดาเคลื่อนที่ขึ้นไปสมทบกับหมวดคำหลือและลุดลวีซึ่งหมอบดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆต้นไม้ใหญ่ขนาด2คนโอบ ทั้งสองหันมาชี้นิ้วให้ผมกับลินดาหมอบอยู่ข้างหลัง และทั้งคู่ก็พากันเคลื่อนที่บุกตะลุยขึ้นไปอย่างบ้าดีเดือด ผมใจเย็นอยู่ไม่ไหวอีกแล้วหันมาพยักหน้ากับลินดาและคืบคลานขึ้นไปอย่างระมัดระวัง ใกล้ขึ้นไปทุกทีทุกที การจับระยะทางที่ตั้งจรวดของฐานเวียดนามเหนือเป็นไปโดยไม่ยากเย็นอะไรมากนัก ผมคิดว่าหลังกอไผ่หนาทึบบนชะง่อนหินนั่นแหละคือฐานปฏิบัติการของพวกมันอย่างแน่นอน ป่าที่หนาทึบมาสะดุดลงบนทางเดินซึ่งดูเหมือนจะถูกถางเอาไว้เป็นช่องโล่งว่างขนาดคนเดินเรียงซี หมวดคำลือซึ่งเดินอยู่หน้าสุดสะดุดกึกเหมือนกับได้กลิ่นอันตราย จากคอร์สการรบในป่าที่ผมผ่านมาอย่างจำเจทำให้มันเกิดความเคลือบแคลงใจในสภาพของเส้นทางเบื้องหน้าขึ้นมาทันที มันเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดที่ฝ่ายตั้งรับจะเปิดหนทางให้พวกเราเดินพาเหรดขึ้นไปหาพวกมันด้วยวิธีง่ายๆแบบนั้น ห่างจากเส้นทางเดินซึ่งราบเรียบจนผิดสังเกตขึ้นไป มีก้อนหินขึ้นละเกะละกะเหมือนจะเป็นสิ่งกีดขวางทางปีนขึ้นจากเบื้องบนอยู่ในที ผมนึกถึงเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ที่สนามบินถ้ำตำลึงขึ้นมาทันที ใจหายว่าเมื่อคิดขึ้นมาได้ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นก็คือเอาโพสต์หรือที่ตรวจการนอกที่ตั้งของพวกเวียดนามเหนือนั่นเอง ชิบหายแล้วคำหรือพวกเราถลำเข้ามาถึงเอาโพสต์ของมันแล้ว ผมร้องตะโกนพร้อมกับกระชากแขนของลินดาลงมาหมอบอยู่ข้างๆ เสียงแหลมเล็กของอาก้าคำรามขึ้นมาดังเกลียวกราว จริงอย่างที่ผมคาดเอาไว้ไม่มีผิดข้าศึกเริ่มโจมตีพวกเราเข้าให้แล้วแนวกระสุนตัดใบหญ้าขาดและพุ่มไม้เหนือศีรษะพวกเราขาดกระจุยเป็นทาง หมวดคำลือและลุดกระโจนไปคนละทิศคนละทางร่างที่หมุนขวางและกระเด็นหายลับลงไปในพุ่มไม้ทำให้ผมใจหายวาบ เดาไม่ถูกว่าเพื่อนร่วมทีมของผมทั้งสองคนคงจะโดนกระสุนที่ระดมยิงออกมาอย่างบ้าระห่ำนั้นเข้าให้แล้วก็ได้ ผมไม่มีเวลาพอที่จะคืบคลานเข้าไปดูหมวดคำลือและลุดละวี ทางเดียวที่ผมทำได้ในขณะนั้นก็คือกลาดกระสุนอาก้าเข้าใส่ตามพุ่มไม้ต่างๆเป็นจักผัน ลินดาซึ่งสติสัมปชัญญะดีพอสมควรเหนี่ยวไกเพื่อเข้าใส่พุ่มไม้ด้านข้างที่สั่นไหวผิดปกติ และก็ดูเหมือนว่าฝีมือของเธอจะได้ผลสมควรเลยทีเดียวร่างมนุษย์ที่อยู่ในชุดพรางสีเขียวสลับดำล้มระเนระนาดในลักษณะต่างๆกัน ทุกคนมีกิ่งไม้เสียบพลางตามเนื้อตัวและตามขอบหมวกเหล็กเต็มเพลิดไปหมด ผมกลาดกระสุนเข้าไปในพุ่มไม้ซ้ำอีกชุดและร้องตะโกนเรียกเพื่อนร่วมทีมทั้งสองด้วยความเป็นห่วง เร็วเร็วพวกมันตายหมดแล้วชาร์จขึ้นไปบนสันเนินได้เลย หมวดคำลือกับลุดโผล่พรวดขึ้นมาจากแมกไม้เกือบจะพร้อมๆกันผมกำลังใจดีขึ้นมาเป็นอักโขที่มองเห็นทั้งสองไม่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนของเวียดนามเหนือแม้แต่นิดเดียว พวกผมด่าหน้าขึ้นไปตามเส้นทางเดินอย่างบ้าดีเดือด หนามไผ่ที่ขึ้นลกลงหลังข้างทางที่เกี่ยวหน้าตาจนเลือดออกซิบๆแต่มันไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นเป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้าถ้าพวกผมยึดได้ก็อาจจะมีชีวิตรอดเห็นดวงตะวันในรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้น กระสุนอากาศยังคงโปรยปลายลงมาไม่ขาดระยะ พวกเรายิงพลางเคลื่อนที่พลางเข้าหากอไผ่ที่ขึ้นอยู่เหนือชะง่อนหินด้วยจิตใจที่ฮึกเหิมยิ่งกว่าทุกครา เสียงปืนยิงสวนลงมาแน่นหนายิ่งกว่าเดิมหลายต่อหลายครั้งที่ผมต้องหยุดอยู่กับที่และซบหน้าลงกับพื้นเพื่อหลบแนวกระสุนที่ระดมยิงลงมาเป็นห่าฝนนั้น บิ๊กแมนระวังพวกมันชาร์จออกมาแล้ว คำลือร้องตะโกนออกมาสุดเสียงพร้อมกับย่อตัวลงวาดลำกล้องยิงกลาดเข้าไปในพุ่มไม้ข้างๆกอไผ่ด้วยความรวดเร็วจนผมมองดูแทบไม่ทัน ไอ้หมวดข้างซ้ายเฮ้ย ลุดละวีแหกปากร้องออกมาสุดเสียงเมื่อมองเห็นร่างของมนุษย์กระโจนพรวดออกมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้า ภาษายวนที่ผมฟังไม่ค่อยถนัดหูคำรามลั่นออกมาจากใบหน้าที่ซีดเหมือนกับซากศพนั้น ลุดเหนียวไก่พืชสองคนแรกในชุดเสื้อพลางหมุนขวางกระเด็นเหมือนกระโดนช้างเตะอีกสองคนกระโจนพรวดหนุนออกมาด้วยท่าทางกระหายเลือดผมวาดศูนย์ปืนขึ้นไปกระหน่ำยิงแบบไม่เหลียงไล่เดี้ยตั้งแต่ช่องท้องขึ้นไปจนถึงกระทั่งแผ่นอกของมันอย่างไม่ปราณีปลาใส คนแรกหงายผึ่งลงไปนอนคว่ำอยู่บนพุ่มไม้ส่วนอีกคนตะเกียกตะกายคลานเข้ามาหาผม ที่ปากคาบวัตถุชิ้นหนึ่งซึ่งผมยังสังเกตไม่ได้ว่าเป็นอะไร ไอ้ชาติหมา หมา หมาเข้ามา หมวดคำลือคำรามเหมือนกับคนเสียจริตพร้อมๆกับฉากแวบเข้าไปจ่อปากกระบอกปืนเข้าที่หัวกะโหลกของทหารเวียดนามเหนือคนที่นอนตะเกียกตะกายอยู่ที่พื้นแล้วเหนี่ยวไกยิงอย่างเหี้ยมโหด เสียงปืนดังพิกลพิกลกะโหลกศีรษะย่นโบเข้าไปทันตาเห็นร่างของทหารเวียดนามเหนือเคาะหลายกระตุกกลับดิ้นพลาดพลาดเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัว หมวดคำลือเอื้อมมือลงไปหยิบวัตถุสีขาวที่ปากของทหารเวียดนามเหนือขึ้นมาพิจารณา ชั่วครู่หนึ่งก็หมุนตัวขว้างวัตถุดังกล่าวนั้นกลับเข้าไปในพุ่มไม้สุดแรงเกิด เสียงระเบิดกัมปนาทขึ้นมาพร้อมๆกับเศษชิ้นส่วนของมนุษย์ปลิวว่อนขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วกระเด็นปลิวลงมาที่พื้นเกลื่อนบริเวณ ระเบิดข้าวต้มมัดสงสัยจะโดนที่ตั้งจรวดของมันเข้าให้แล้วเฮ้ยทางขวามือระวัง ประโยคสุดท้ายหมวดคำลือร้องตะโกนขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจ ร่างในชุดพราง 6-7 คนพลั่งพลูมาจากพุ่มไม้เหมือนกับเพิ่งแตกลังทุกคนมีปืนอาก้าอยู่ในมือของพวกมันแหกปากร้องเป็นภาษาเวียดนามอย่างบ้าคลั่ง ยัดดี้แปลเป็นภาษาไทยอย่างตรงตัวก็คือฆ่ามันนั่นเอง ลุดละวีสาดกระสุนเข้าทักทายเป็นชุดแรกสองคนที่วิ่งนำหน้าลดกระเด็นถอยหลังกลับไปปะทะพวกมันล้มระเนระนาดแล้วยักแย่ยักยันลุกขึ้นมาอีกอย่างไม่กลัวตาย จัดการพวกมันให้หมดอย่าให้พวกมันชาร์จเข้าถึงตัว ผมหลองตะโกนออกไปยังลืมตัวพร้อมกับสาดกระสุนเข้าหาร่างอันสูงใหญ่ที่อยู่ในชุดพรางที่กำลังยกอากาศติดดาบปลายปืนเขาวับชาร์จเข้ามาหาผมด้วยท่าทางเอาเป็นเอาตาย ผมเหนียวไกพืดเป้าหมายที่อยู่ห่างเพียง10 เมตรต่อให้เด็กก็ไม่มีพลาดสะดุ้งเฮือกขึ้นมาสุดตัวบริเวณแผงหน้าอกเลือดทะลักออกมาเป็นสายน้ำแต่ยังไม่ยอมล้มผมสลุดกระสุนสองเข้าไปยังเมามันส่งร่างอันสูงใหญ่ผิดธรรมดาสามัญชาวยวนทั้งหลายจึงหมดฤทธิ์ล้มนอนคว่ำเขแก้ลงกับพื้น ทหารรูปร่างสูงใหญ่ผิดธรรมดาของฐานเวียดนามเหนืออีกคนซึ่งตามพรรคพวกมาติดๆกระโจนพรวดเข้าหาหมวดคำหลือซึ่งบัดนี้กระสุนหมดกำลังยืนหันหลังเปลี่ยนแมกกาซีนอยู่อย่างชุลมุนวุ่นวายผมใจหายวาบลักษณะดังกล่าวหมวดคำหลือไม่มีทางรอดอย่างเด็ดขาด ผมจะยิงก็ไม่กล้าเพราะเจ้าฐานรูปร่างสูงใหญ่ดังกล่าวนั้นกระโจนพรวดเข้าไปบังหมวดคำหลือเข้าให้แล้ว เหมือนกับปาฏิหาริย์ก่อนที่ดาบปลายปืนอาก้าที่มีลักษณะเหมือนกับเหล็กขูดชาบจะกระทบหลังของหมวดคำลือผมก็มองเห็นผู้หมวดมือเพชฌฆาตฉากแวบออกไปข้างๆและหวดผ่านถายตีสวนขึ้นมาอย่างสุดแรงเกิด ผ่านถายปืนกระทบกับข้างของฐานรูปร่างสูงใหญ่ก็อย่างถนัดถนี มันไม่เพียงแต่ผงะไปนิดหนึ่งเท่านั้นพอตั้งหลักได้มันก็แหวงกระโดดเข้าหาหมวดคำลืออีกครั้ง หมอบลงไอ้หมวด ลุดละวีแหกปากร้องออกมาสุดเสียงหมวดคำลือทิ้งตัวลงหมอบกับพื้นพร้อมๆกับที่ลุดเหนียวไกสาดกระสุนเข้าใส่แผ่นหลังของฐานผู้บ้าเลือดคนนั้นอย่างชนิดไม่เหลียง ล่างที่โลดแล่นเข้าหาหมวดคำลือโดนแรงกระสุนถีบแวบเข้าไปนอนขังอยู่บนพุ่มไม้ ในตาเหลือกลานโลหิตทะลักออกมาเป็นสายน้ำ ยังมีพวกมันเหลืออยู่อีกหนึ่งคนและบัดนี้ไอ้คนที่เหลือก็บ้าเลือดเสียแล้ว ทั้งที่อาก้าเจาะสะบ้าหัวเข่ามันหักยับเยินไปข้างหนึ่งมันก็ยังลากขาอีกข้างหนึ่งพุ่งเข้าหาเราอย่างชนิดยอมตาย ลินดาซึ่งพวกเราลืมเธอไปชั่วขณะกระโจนพรวดออกมายืนจังก้า พวกเราถอยหลังออกไปรวมกันเป็นกระจุกแล้วพยักหน้าให้เธอเป็นเพชฌฆาตสำหรับฐานเวียดนามเหนือผู้ชะตากาศคนนั้น เข้ามาไอ้ลูกหมา เข้ามาอีกนิด ลินดาคำรามออกมาอย่างเหี้ยมเกรียมพร้อมกับประทับปืนจ้องไปยังร่างอันน่าสมเพชของทหารที่พวกเรายังไม่ทราบสัญชาติที่แน่นอนซึ่งวิ่งกระเซาะกระเซิงเข้ามาหาอย่างชนิดยอมตาย กระสุนอาก้าพุ่งเข้าเจาะหัวเข่าของมันอีกข้างหนึ่งอย่างเหมาะเหม็งร่างของมันผงะลงไปนอนกระเสือกกระสนอยู่กับพื้น แต่ทว่ายังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์อย่างง่ายๆมันผงกศีรษะขึ้นมาพร้อมพูดภาษาแมนดารินออกมาอย่างลำบากยากเย็น ทหารจีนแดงไอ้หอกนี่เป็นทหารจีนแดง เลิศละวีอุทานขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น จบตอนที่ 81 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 82 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ ลินดาเคลื่อนที่เข้าไปยืนค้ำกระบาลของทหารจีนแดง ภาษาจีนที่ชัดเปรี้ยเหมือนคนจีนพลั่งพลูออกจากปากของเธอ ท่ามกลางความแปลกใจของผมที่ยืนลายล้อมอยู่รอบๆด้าน ทหารจีนแดงแยะยิ้มและถมน้ำลายลงกับพื้นอย่างยะโส ลินดาเอ่ยถามอีก 2-3 ประโยค ทหารจีนแดงแยะยิ้มเหมือนอย่างเดิมแต่ทว่าไม่ยอมพูดอะไรออกมาทั้งสิ้น เธอถามมันว่าอะไรลินดา หมวดคำลือเอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆพร้อมกับส่งสัญญาณให้รุดเข้าไปตรวจค้นภายในฐานปฏิบัติการหลังกอไผ่ ถามถึงจำนวนทหารของมันแต่มันไม่ยอมพูด ลินดาตอบห้วนๆและหันมาจ้องตาผมเขม็ง พอผมพยักหน้าลินดาก็ค่อยแยกปากบอกปืนอาก้าลงไปที่หัวสมองของทหารจีนแดงใจเย็น ใบหน้าของทหารจีนแดงสลดลงอย่างสังเกตเห็นได้ชัด มันหลับตาทั้งสองข้างทำปากขมุบขมิบเหมือนกับจะพึมพำอะไรออกมา 2-3 ประโยค ลินดาเม้มฝีปากแน่นและบรรจงเหนียวไกอย่างนิ่มนวล กะโหลกศีรษะของทหารจีนแดงเวอออกไปเหมือนกระเจาะด้วยเหล็กถักดุ้น ลินดายืนดูหัวกะโหลกอันแหลกยับเยินอยู่ชั่วอึดใจก็ถอยหลังไปนั่งพิงก้อนหินอยู่อย่างเงียบๆการปะทะกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและจบลงอย่างง่ายๆอย่างไม่คาดฝัน เหมือนกับโชคช่วยพวกเราไม่ได้รับอันตรายแม้แต่คนเดียว ที่มั่นอันถาวรหลังกอไผ่โดนระเบิดมัดข้าวต้มแหลกยับเยิน เศษเนื้อมนุษย์และโลหิตกระจายเปลือกไปทั่วบริเวณ ตัวปืน RPG และลูกกระสุนจำนวนหนึ่งลอดจากฤทธิ์ระเบิดได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่มีทหารเวียดนามเหนือรอดชีวิตแม้แต่คนเดียว พวกผมตรวจค้นบริเวณดังกล่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วนและเข้าประจำที่มั่นสงบดูท่าทีของทหารเวียดนามเหนืออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งแกะรอยพวกเรามาตลอดทาง และขณะนี้ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนที่เข้ารวมกันอยู่ที่เนินเล็กๆอันเป็นที่ทิ้งศพของทหารลาวจากสวรรณเขตแล้ว เหนือชะง่อนหินขึ้นไปเป็นเส้นทางที่ชันเกือบ90 องศาแต่ทว่ามีต้นไม้ปกคลุมอยู่หนาทึบไปหมด และจากการสังเกตดูอย่างคร่าวๆหน้าผาดังกล่าวจะต้องมีทางตัดขึ้นไปบนยอดสันเนินลูกที่ 6 ของภูผาใสอย่างแน่นอน บนบังเกอร์หลังกอไผ่ตรวจการเห็นเนินเล็กๆที่ผมเพิ่งจะลงมาไม่ค่อยจะถนัดนัก เนื่องจากมีต้นไม้สูงๆและหญ้าขึ้นบดบังเต็มไปหมด พวกเราก็เลยต้องเคลื่อนย้ายลงมาที่ตรวจการนอกที่ตั้งบริเวณที่ปะทะกันอย่างท่วมเลือดจึงจะสามารถมองเห็นเนินฝังศพทหารลาวและโขดหินทั้งสองข้างชัดเจนพอสมควร มองไม่เห็นพวกมันสักคนได้ยินแต่เสียงหมา ไอ้ห่ามันจะเอายังไงกับพวกเราวะ ลดละวีพึมพำออกมาด้วยท่าทางกระสับกระส่ายพลำจ้องสายตามองไปยังเนินเล็กๆเบื้องล่างซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ100 เมตรด้วยท่าทางไม่สบายใจ ลินดาเอื้อมมือหยิบลูกกระสุน RPG-7 ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับลูกหัวปลีขึ้นมาถือเอาไว้ในมือ สายตามองตัวปืนซึ่งวางพาดอยู่บนก้อนหิน ชั่วครู่หนึ่งจึงหันไปถามหมวดคำลือด้วยความสนใจ ระหว่าง M72 กับ RPG ประสิทธิภาพของมันในการทำลาย ชนิดไหนจะรุนแรงกว่ากันผู้หมวด พอๆกัน แต่ M72 จะเหนือกว่าในด้านทำลายรถถัง ส่วน RPG จะได้เปรียบในการทำลายบังเกอร์ ส่วนดีส่วนเสียพอๆกัน M72 ยิงได้ครั้งเดียวแล้วก็โยนทิ้งเลย แต่น้ำหนักเบา ทหารคนหนึ่งสามารถสะพายติดตัวไปได้คนละ 5-6 กระบอก ส่วน RPG ยิงได้ทุกขณะถ้ามีลูกกระสุนอยู่ในสต็อก หมวดคำลืออธิบายให้ฟังอย่างคร่าวๆและหยิบหัวปลีจากมือของหญิงสาวขึ้นไปบรรจุที่ปากลำกล้องด้วยความระมัดระวัง ขอให้โคตรมึงขึ้นมาเถอะนะกูจะจวกให้ลาบเป็นหน้ากลองเลยเชียวมึง บักลุดระยะยิงหวังผลของจรวด RPG ประมาณเท่าไหร่วะ ประโยคสุดท้ายหมวดคำลือหันไปถามลุดละวีเอาดื้อๆประมาณ 400-500 เมตร ไอ้หอกนี่ลองภูมิกูอีกแล้วเนี่ย กูจะถล่มหลังแตนด้วยจรวดหัวปลีนี่มึงถอยออกไป หมวดคำลือพูดพลางยกปืนจรวดขึ้นประทับบา ตั้งระยะอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็เหนี่ยวไกอย่างนิ่มนวล หัวปลีพุ่งทะยานออกจากปากลำกล้องเหมือนกับลมเพชรหึงเป้าหมายก็คือเนินเล็กๆเบื้องล่างแรงอัดของจรวดทำให้พวกผมที่อยู่ในที่ตรวจการหน้าถึงกับหูอื้อไปชั่วขณะ จรวด RPG จากฝีมือการยิงของหมวดคำลือกระทบกับยอดเนินที่ฝังศพของฐานลาวสวรรณเขตเข้าให้แล้ว แรงระเบิดทำให้กระสอบทรายกระจุยกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้ามองเห็นอย่างถนัดถนี เสียงเห่าเอ็ดอึงของหมาสงครามซึ่งดังกวนประสาทอยู่เงียบสนิทลงในบัดดล ได้ผล คราวนี้พวกมันก็รู้แล้วว่าพวกเรามีอาวุธหนักพอที่จะฟัดกับพวกมันได้หลายยก เชื่อผมเหอะ วันนี้ทั้งวันพวกมันไม่กล้าบุกเข้ามาโจมตีพวกเราแน่ๆหมวดคำลือพูดพลางบรรจุลูกจรวดเข้าไปที่ปากลำกล้องอีกหนึ่งลูก ทุกสิ่งทุกอย่างบนยอดเนินเล็กๆเงียบเชียบเหมือนกับไม่มีสิ่งมีชีวิต ผมหันกลับไปดูยอดหน้าผาเบื้องบนพร้อมกับนึกเอะใจขึ้นมาคลามคลัน ทำไมฐานจีนแดงถึงได้มาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่นี่ เบื้องหลังฐานขึ้นไปจะต้องมีอะไรลึกลับและสำคัญพอสมควรทีเดียว มิฉะนั้นพวกนักรบเจนศึกเหล่านี้จะไม่มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อย่างเด็ดขาด มีอะไรผิดสังเกตเหรอครับบิ๊กแมน หมวดคำลือคงจะสังเกตเห็นอากัปกิริยาของผมก็เลยเอ่ยถามขึ้นมาลอยๆ ผมผิดสังเกตหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้าเราจะบุกขึ้นมาบนภูผาไซนี่หมวด ผมตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่ทว่ามีแววยุ่งยากใจจนหมวดคำลือต้องเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆสังหรณ์ใจตั้งแต่วิรัตส่งวิทยุเข้ามาหลอกพวกเราที่เนินน้ำตกโน่นครั้งหนึ่งแล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นแสดงให้เห็นว่าพวกมันรู้ตัว และคงจะสร้างสถานการณ์เป็นกับดักพวกเราเอาไว้ในภายภาคหน้าอย่างแนบเนียน ผมหวั่นใจเหลือเกิน เหตุการณ์เมื่อกี้นี้เหมือนกับพวกมันจงใจและเจตนาที่จะบังคับให้พวกเราเคลื่อนที่เข้ามาจนตรอกอยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ผมอาจจะคิดมากไปหน่อย แต่ทว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ปะติดปะต่อกันทำให้ผมมั่นใจยังไงพิกล ผมออกความเห็นไปด้วยน้ำเสียงเครียดๆหมวดคำลือหัวเราะก๊ากออกมาดังๆพลางพูดว่า บิ๊กแมนคิดมากไปเองการสู้รบที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้คงจะทำให้ประสาทของคุณเครียดพอสมควร อย่าคิดมากไปเลยครับ เดี๋ยวผมขอแหย่ลังแตนมันอีกสักลูกหนึ่ง หมวดคำลือพูดพลางหัวเราะพลางแต่ทว่ารอบขมิบตาให้ผม เหมือนกับจะส่งอานัตสัญญาณไม่ให้ผมพูดอะไรออกมาให้ลินดารู้ ผมเริ่มรู้สึกหนักใจขึ้นมาทันที อากับกิริยาที่หมวดคำลือแสดงออกมาทำให้ผมรู้ว่า หมวดคำลือก็มีความคิดเหมือนผมเช่นกัน ในขณะที่เขาเอื้อมมือไปหยิบลูกจรวด RPG ไปใส่ปากลำกล้อง เขาก็ยังลอบชำเลืองขึ้นไปบนหน้าชะง่อนผาแวบหนึ่ง หมวดคำลือระดมยิงจรวด RPG ลงไปบนยอดเนินเก็บศพของฐานลาวสวรรณเขตอีกหนึ่งนัด และคราวนี้ตะมนกระสุนตกขยับคล่อมลงไปอีกด้านหนึ่งของยอดเนิน มองไม่เห็นผลการยิงแต่อย่างใด มองเห็นแต่แรงระเบิดส่งผลคลีดินปลิวว่อนขึ้นมาเท่านั้น มึงจะแย่มันทำไมวะไอ้หมวด ลุดหันมาถามผมด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับ หมวดคำลืออมยิ้มและพูดเรียบๆเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิงรบกวนตามยุทธวิธี อ้วก็ยังไม่รู้ว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไรกันอยู่เจอเข้าไปสองลูกบางทีมันอาจจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบขึ้นมาก็ได้ หมวดคำลือพูดยังไม่ทันจะสิ้นเสียงผมก็มองเห็นจุดประกายสีเขียววับออกมาจากยอดเนินทางด้านซ้ายมือ พร้อมๆก็มองเห็นผีพุ่งใต้วิ่งปลาดออกมาเป็นทางเป้าหมายของมันก็คือบริเวณที่ผมหมอบกันอยู่ณจุดตรวจการหน้านั่นเอง ตำบลกระสุนตกของมันคล่อมไปทางซ้ายมือเกือบ30 เมตรแรงระเบิดของจรวด RPG ที่มันยิงตอบโต้เข้ามาทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมาเหมือนกับปาฏิหาริย์ คราวแรกผมยังไม่คิดอะไรมากแต่มาเอะใจเมื่อจรวดของมันที่กระหน่ำมาเป็นครั้งที่สองมาเกิดไฟลุกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ตะบนกระสุนตกเลื่อนไปตกที่บริเวณป่าหญ้าคาเบื้องล่าง พอสิ้นเสียงระเบิดไฟก็โหมลุกฮือขึ้นมาอย่างน่ากลัว ไม่ใช่จรวด RPG บิ๊กแมน สงสัยจะเป็นจรวดชนิดใหม่ของรัสเซีย เกิดมาผมเพิ่งจะเคยเห็น ปกติจรวดเมื่อกระทบกับผืนมักจะระเบิดอย่างเดียวแต่ไอ้สองลูกนี่เกิดไฟไหม้ซะด้วย หรือว่ามันจะเผาเราให้ขึ้นไปข้างบน ประโยคสุดท้ายหมดคำลือลดเสียงกระซิบเบาๆอย่างเคลือบแคลงใจ จรวดลูกที่3ของทหารเวียดนามเหนือซึ่งเราตรวจการไม่เห็นที่ตั้งของมันและดมยิงเข้ามาอีกครั้ง และคราวนี้ตำรวจกระสุนตกขยับไปทางขวามือ เป็นที่น่าสังเกตว่ามันจะมาเกิดไฟลุกขึ้นมาเหมือนกับนัดแรกและนัดที่สองไม่มีผิด ไฟโหมกระพืออย่างน่ากลัว ป่าหญ้าคาช่วยให้ไฟลามเลียเข้ามาหาพวกเราอย่างรวดเร็ว ด้านขวาด้านซ้ายและด้านล่างขณะนี้มันเกิดม่านควันหนาทึบ ทึบจนพวกเราไม่สามารถที่จะตรวจการเบื้องล่างได้ ถอยขึ้นข้างบนคำลือพวกเราโดนบีบให้เคลื่อนที่ขึ้นข้างบน ผมพูดพลางหันหน้าหนีกลุ่มควัน น้ำตาไหลพรากออกมาเต็มเบ้าส่วนลินดาซึ่งนอนหมอบอยู่ใกล้ถึงกับไอออกมาแคลกๆพร้อมกับยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดน้ำตาอยู่ไปมา จบตอนที่ 81 และตอนที่ 82 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ